สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ วันเสาร์นะครับ ก็ วันนี้ทีมโซลาร์เซลล์ระยองนะครับ มี มาติดตั้งปั๊มน้ำบาดาลนะครับ ก็ช่วงนี้ หน้าแล้ง แล้วก็ไม่มีวี่แววว่าฝนจะตก มาบ้างเลยนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาติดตั้งปั๊มน้ำที่ สวนทุเรียนนะครับ ที่ตำบลนายาม อำเภอนายามจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็บนเนื้อที่ ประมาณ ยี่สิบสาม ไร่นะครับ เป็น ทุเรียนพันหมอนทองทั้งหมดเลยครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ย บ่อที่เก็บน้ำไว้สำหรับใช้ รดน้ำต้นทุเรียนเนี่ย ตอนนี้เริ่มเริ่มเหือดแห้งแล้วครับ ก็ทางเจ้าของสวนเนี่ยก็ เจาะปั๊มบาดาลเจาะบ่อบาดาลนะครับ แล้วก็ สนใจ ลงปั๊มน้ำกับทางทีมเรานะครับ ก็ วันนี้ ก็จะเป็น ปั๊มน้ำนะครับ ของ Handuro นะครับ ของ Handuro นะครับ ขนาด สอง แรงม้าครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สาม เฟสนะครับ ตัวนี้เป็น เป็นรุ่นที่ ดูดลึกนะครับสำหรับรุ่นดูดลึกก็คือทั้งหมด สิบเจ็ด ใบพัดก็ บ่อนี้หย่อนไปทั้งหมด สิบหก ท่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอการติดตั้งนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยว ขนาดท่อที่เราใช้นะก็เป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับตามสเปคปั๊มนะครับ ครับ สิบเจ็ดใบพัดนิ้วครึ่งสองแรงม้าสองร้อยยี่สิบโวลต์สามเฟสนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตู้ control กันครับ อันนี้ลูกค้าเฟสแรกนะครับ ก็ขอเป็น ใช้กับการไฟฟ้าก่อนนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาให้ดูนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่นะครับของ UMC นะครับวันนี้ของ UMC อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูอินเวอร์เตอร์ตัวใหม่ซึ่ง เป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับผสมไฟในตัวนะฮะ ครับผสมไฟแล้วในตัวนะครับตอนนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้สวิตช์หลังเต่านะครับแล้วก็ไม่ต้องต่อ ไดโอดห้าขาด้วยนะครับนี่ครับ นี่ฮะก็มี ดี ซี เบรกเกอร์นะครับในตู้ก็จะมี ดี ซี Breaker ดี ซี Surge แล้วก็ เอ ซี Breaker แล้วเนี่ยก็นี้ก็เป็น terminal นะครับ ยู วี ดับเบิลยู วิ่งลงไปปั๊มนะฮะเป็นสามเฟสนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ตัวนี้ เป็นสองแรงม้านะครับสองแรงม้าซึ่งตัวนี้ถูก modify เป็นพิเศษนะครับ ให้สามารถใช้ได้ทั้ง single phase และก็ three phase สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ อ่าก็จะมี bar ground ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี โปรแกรม timer ด้วยครับซึ่ง ลูกค้าเนี่ยอยากให้มัน ทำงานนะครับก็เพราะว่า บ้านเนี่ยอยู่ไกลจากสวนทุเรียนนะครับก็เลยอยากให้ปั๊มบาดาลเนี่ยปั๊มน้ำลงบ่อไว้ก่อนก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะมาลดน้ำในวันถัดไปหรือในวันอื่นๆนะครับก็อยากให้ปั๊มน้ำแล้วก็ตั้งเวลาปิด ตามเวลาตามวันนะครับซึ่งไอตัวโปรแกรม timer ตัวเนี้ยก็สามารถเซตได้เลยครับก็คือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์หรือจะวันเว้นวันหรือยังไงก็ตามสามารถเซตให้ on off เวลาไหนก็ได้นะครับอ่าณตอนนี้ก็สี่โมงห้าสิบนาทีครับก็ตอนนี้ลูกค้าเนี่ย เฟสแรกเนี่ยก็เอาเป็นไฟการไฟฟ้าอย่างเดียวก่อนนะครับ นะฮะเป็นไฟการไฟฟ้าอย่างเดียวก่อนเดี๋ยว มีงบ ชุดที่สองเนี่ยก็จะเอาเป็น ระบบโซลาร์เซลล์เข้ามาฮะซึ่งให้เป็นระบบไฮบริดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ในตู้เราก็จะมี สายสายเป็นงานดิบๆนิดนึงนะครับเก็บสายเก็บรัด cable tie อย่างดีครับ ในตู้ก็จะมีพัดลมระบายความร้อนนะครับอีกหนึ่งตัวเพราะว่า ลูกค้าบอกว่าอาจจะต้องใช้งานค่อนข้างหนัก บางวันอาจจะให้ปั๊มทั้งวันทั้งคืนเลยก็มีนะครับ โอเคครับ หน้าตู้ก็จะมีสวิตช์นะครับ นี่ครับ สวิตช์เปิดปิดการทำงานนะครับ บิดไปทางขวานี่ก็คือเป็น manual manual ก็คือบิดก็คือสตาร์ททำงานเลยนะครับ ส่วนบิดไปทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็น พี จี Timer ก็คือโปรแกรม Timer นะครับ บิดมาตรงกลางก็คือ off ไม่ทำงานใดๆทั้งสิ้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง manual start ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ โอเคครับ อินเวอร์เตอร์เริ่มทำงานแล้วนะครับ อ่า ความถี่ก็ไต่ขึ้นไปแล้วครับ นี่ฮะ พอผมบิด manual เนี่ย ก็จะมี อ่า magnetic ตัวเนี้ย close นะครับ เพื่อเอาไฟเนี่ยจ่ายวิ่งเข้ามาหาอินเวอร์เตอร์นะครับ สาเหตุที่ผมใช้ magnetic เพราะว่าอะไรครับ ผมไม่อยาก จ่ายไฟเข้ามา standby ไว้ที่ตัว อินเวอร์เตอร์ตลอดเวลานะครับ มันจะทำให้อายุการใช้งานของอินเวอร์เตอร์เนี่ยสั้นลง อ่า เวลาผมบิด off เนี่ย อินเวอร์เตอร์ก็จะไม่มีไฟจ่าย อินเวอร์เตอร์มันก็จะดับก็ได้เป็นการพักอินเวอร์เตอร์ไปในตัวก็ทำให้อายุการใช้งานของอินเวอร์เตอร์เนี่ยยืดยาวขึ้นไปอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะครับ ว่าได้น้ำเท่าไหร่นะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาดูปริมาณน้ำนะครับ พอดี ผมต่อท่อ ยาวมาเลยนะครับ ลูกค้าต่อท่อฝังดินไว้เพื่อที่จะเอาน้ำเนี่ย ไหลลงไปในบ่อนี้นะครับ เพื่อ เก็บไว้สำหรับ รดน้ำทุเรียนนะครับโอเคเรามาดูปริมาณน้ำที่ได้นะครับ อันนี้ท่อนิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับ น้ำ ไหลแรงเต็มท่อเลยนะครับ หย่อนท่ออยู่ที่หกสิบเมตรนะครับ แล้วก็ นู่นครับเห็นต้นเสาไกลๆไหมครับ อันนั้นปั๊มบาดาลอยู่ตรงนั้นนะครับ จากตรงนี้ ไปถึงต้นเสาก็อยู่ประมาณสักห้าสิบเมตรได้ครับ นี่ครับ น้ำที่เราลองวัดดูนะครับ ก็อยู่ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง คิวนะครับ ห้าจุดหนึ่ง คิวต่อชั่วโมงนะครับ น้ำที่ได้ ก็ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวครับสำหรับ การหย่อนท่อลงไปตั้งหกสิบเมตรนะครับสำหรับบ่อนี้บ่อนี้ลูกค้าเจาะไว้ที่เจ็ดสิบเมตรนะครับ โอเคครับนี่ฮะประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเรื่องของเอ่อ การทำงานโดยใช้โปรแกรม timer กันนะครับสักครู่ครับผม โอเคครับต่อไปเรามาต่อกันด้วยเรื่องของเอ่อระบบ โปรแกรม timer นะครับ ก็ เอ่อ timer ตัวเนี้ยมันสามารถ ที่จะตั้งให้ on เวลาไหน off เวลาไหนก็ได้ นะครับ โดยมันจะคิดเป็นจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ ก็คือเจ็ดวันในหนึ่งอาทิตย์ มันจะไม่รู้หรอกครับว่ามีทั้งหมดกี่วันแต่มันรู้อย่างเดียวว่ามีจันทร์ถึงอาทิตย์ก็คือเจ็ดวันนะครับในหนึ่งสัปดาห์โอเคโปรแกรม timer ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันเซตอะไรได้บ้างนะครับ ก็ timer ก็จะมีปุ่มทั้งหมดนะครับ หกปุ่มเจ็ดปุ่มนะครับรวมปุ่ม reset ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับรวมปุ่ม reset reset ตัวกลางด้วยนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเซตคร่าวๆกันนะครับอ่าตอนนี้เวลา สี่โมงห้าสิบเก้านะครับสี่โมงห้าสิบเก้าเดี๋ยวผม จะให้ อินเวอร์เตอร์เนี่ยทำงานตอน สี่โมง สองนาทีนะครับ แล้วก็ off ตอนสี่โมง ห้านาทีนะครับเอาโอเคเดี๋ยวผมจะลองเซตโปรแกรมนะวิธีการเซตโปรแกรมเนี่ยง่ายๆก็คือเรากดไปที่ปุ่มโปรแกรมนะครับนี่ครับ นี่ครับ อ่ามันจะขึ้น blank เปล่าอย่างนี้นะครับ ในกรณีแล้วเราจะเซตโปรแกรมแล้วก็มันจะมี day D บวกก็คือวัน H บวกก็คือ ชั่วโมง M บวกก็คือ นาทีนะครับ minute นะครับอ่า โอเคผมกดปุ่ม day นั่นคือมันจะขึ้นมาเลยนะครับ มันจะขึ้นมาเลยนะครับว่า จันทร์ถึงเสาร์นะครับนะฮะจันทร์ถึงอาทิตย์นะจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเซตให้เป็น ห้าโมง ห้าโมงสองนาทีทำงานนะครับ ห้าโมงสองนาทีมาโอเค โอเคกดไปที่โปรแกรมนะครับ ห้าโมงสองนาทีทำงานนะครับ โอเคเอาโอเคเป็นจันทร์ถึงเสาร์เลยแล้วกันกด how นะครับเปลี่ยนนะ สิบเจ็ดนาฬิกาเลยก็กดบวกไปเรื่อยๆครับมันจะเป็น ระบบยี่สิบสี่ใช่ไหมครับก็เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะหนึ่งวัน อ่าผมกดไปที่สิบเจ็ดนะครับ อ่าสิบเจ็ดแล้วก็นาทีผมก็กดไปที่ อ่า สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาทีนะครับ แล้วก็ อันนี้คือ on นะครับตัวหนังสือตัวเล็กด้านจอซ้ายนี่คือ on ต่อไปเป็นโปรแกรม off ของโปรแกรมหนึ่งนะครับผมก็กด day นะครับ นี่ฮะทุกวันอ่าแล้ว R ผมก็บวกไปสิบเจ็ด อ่าสิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับ อ่าผมก็ให้มัน off นะครับ ที่ห้าโมงห้านาที อ่าถ้าเสร็จปั๊บนะครับอันนี้ off นะการที่เราจะกลับสู่เมนูหลักเราก็กด รูปนาฬิกานะครับปุ่มนี้นะครับกดปึ้มมันก็จะออก อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนที่ห้าโมง สองนาทีนะครับ อินเวอร์เตอร์จะทำงานกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันครับ โอเค ก่อนที่เราจะ ให้ timer นั้นทำงานนะครับเราก็ต้องมาบิดสวิตช์หน้าตู้นะครับ บิดไปทางซ้ายนะครับเพื่อเลือกเป็น พี จี timer หรือโปรแกรม timer นะครับอ่าเสร็จปั๊บ ก็เดี๋ยวเรามารอดูเวลากันนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็จะได้เวลา ห้าโมงสองนาทีครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฮะกำลังจะห้าโมงสองนาทีเดี๋ยวเราดูนะครับว่า timer ตัวนี้จะสั่งให้ทำงานหรือเปล่า อ่าโอเคครับ timer สั่งให้ทำงานแล้วนะครับเวลาห้าโมงสองนาทีนะครับ อ่าทำ magnetic ดูนะครับดูครับ อินเวอร์เตอร์ก็ทำงานแล้วครับ อ่าไต่ขึ้นไปแล้วครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับที่ ห้าโมง ห้านาทีนะครับว่า อินเวอร์เตอร์จะหยุดทำงานตามโปรแกรม timer ที่ผมเซตไว้หรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันครับ โอเคครับตอนนี้ก็ใกล้เวลานะครับ ห้าโมงห้านาทีหรือ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า off หรือเปล่า อ่าโอเคครับห้าโมงห้านาทีครับ Magnetic ก็ open นะครับอินเวอร์เตอร์ก็หยุดทำงานนะครับอ่า นี่ก็เป็นการใช้โปรแกรม timer นะครับเปิดปิด ระบบปั๊มน้ำของเราโดยอัตโนมัติซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ ไม่ค่อยมีเวลานะครับในการ เข้ามาเปิดปิดระบบบ่อยๆนะครับโอเคสมมุติว่าเราอยากจะลบโปรแกรมทิ้งนะครับเราก็กดเข้าไปเลยครับเมื่อกี้เราเซตไว้ที่โปรแกรมหนึ่งใช่ไหมครับ on ที่ ห้าโมงสองนาทีนะครับเราก็กดปุ่ม manual หนึ่งทีมันก็จะเป็นการลบโปรแกรมเห็นไหมอ่าจะ blank ไปแล้ว กดอีกหนึ่งทีเป็นโปรแกรม off ใช่ไหมครับ อ่าเราต้องการจะลบโปรแกรมนี้ก็กด manual หนึ่งทีครับปุ๊บก็เป็นการ off โปรแกรมเสร็จปั๊บเราก็กดนาฬิกาปุ๊บ ออกมาสู่เมนูหลักอยากจะเช็คอีกทีว่าโปรแกรมยังค้างอยู่หรือเปล่าก็กดโปรแกรมเข้าไปนี่เห็นไหมครับโปรแกรมหนึ่ง on ก็หายไปแล้ว โปรแกรมหนึ่ง off ก็หายไปแล้วซึ่ง โปรแกรมเนี่ยสามารถเซตได้ทั้งหมดสิบเจ็ดโปรแกรมนะครับใน timer ตัวนี้ตัวเดียว ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้ on วันไหนเวลาไหนก็ได้เลยครับภายในเจ็ดวันครับจันทร์ถึงอาทิตย์นะฮะ on วันเว้นวันก็ได้ หนึ่งอาทิตย์ on แค่สองวันก็ได้หรือ on แค่วันเดียวก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเลยครับสามารถเซตตั้งค่าได้นะครับโอเคครับนี่ก็เป็นการ ใช้โปรแกรม timer นะครับก็เดี๋ยวนี่ครับ มุมมองในตู้โดยรวมนะครับก็ประมาณนี้ครับนี่ฮะ ด้านล่างก็จะมี ต่อเฟกนะครับเดิน สายครับฝังท่อ นะครับเข้ามาที่กับตัวปั๊มเนี่ยฮะฝังท่อเข้ามานะครับ ที่ตัวปั๊มนะนี่ครับ อืม เก็บงานเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ ฮะ ด้านข้างๆก็จะมีนี่ครับ ตะแกรงนะครับกัน แมลงกันจิ้งจกเข้านะครับ ก็ นี่ฮะก็จะมีกาวบล็อกนะครับ นี่ครับ หลักกาวนี่เราตอกลึกสามเมตรนะครับเป็น หลักกาวสามทับแปดนะครับ ตอกลึกสามเมตรจมเลยนะครับแล้วก็ ทำบาร์กาวทองแดงอย่างดีเลยนะครับ โอเคครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ สนใจก็ติดต่อ เข้ามาได้ที่นะครับ Facebook Page Solar Cell เลย Solar Cell ระยองนะครับ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โซลาร์เซลล์ระยอง ดอท คอม นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก เก้า ห้า นะครับช่างฟลุกนะครับ โอเคครับผมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ